หน่วยงานที่มีภารกิจหลักด้านการส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ทางการเกษตร หน่วยงานที่ดูแลและช่วยแก้ไขปัญหาของเกษตรกร และเป็นหน่วยงานที่มีสายสัมพันธ์แนบแน่นกับพี่น้องเกษตรกรไทยประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ สมดังคำขวัญที่ว่ามีคนอยู่ทั่วทุกทิศเป็นมิตรแท้ของเกษตรกร กรมส่งเสริมการเกษตรเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในกลุ่มภารกิจด้านส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรและระบบสหกรณ์รับผิดชอบงานส่งเสริมการเกษตรโดยตรง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2510 นับเป็นหน่วยงานที่มีความใกล้ชิดเกษตรกรมากที่สุดด้วยพันธกิจด้านต่างๆอันได้แก่ ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรครอบครัวเกษตรกร องค์กรเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนให้มีความเข้มแข็งและสามารถพึ่งพาตนเองได้ ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรให้มีขีดความสามารถในการผลิตและจัดการสินค้าเกษตรตามความต้องการของตลาด ให้บริการทางการเกษตรตามสภาพปัญหาและความต้องการของเกษตรกร รวมทั้งมีการศึกษาวิจัยและพัฒนางานด้านการส่งเสริมการเกษตรและบูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วน กรมส่งเสริมการเกษตรแบ่งการบริหารราชการออกเป็นสองส่วนประกอบด้วยส่วนกลางและส่วนภูมิภาคมีอัตรากำลังทั้งข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาครวมทั้งสิ้นกว่า 13,000 อัตรา บทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรสามารถแบ่งออกตามภารกิจต่างๆได้ดังต่อไปนี้ หน่วยงานหลักประกอบด้วย สำนักพัฒนาเกษตรกรมีหน้าที่ดูแลการพัฒนาองค์กรเกษตรกรและเครือข่าย การจัดการฟาร์ม การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตลอดจนงานด้านภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อการเกษตร สำนักส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตร มีหน้าที่กำหนดแนวทางจัดทำแผนและเป็นศูนย์กลางประสานการดำเนินงานในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชเศรษฐกิจและสินค้าเกษตรชนิดต่างๆให้มีคุณภาพและปริมาณที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด สำนักพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตร ทำหน้าที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีและให้บริการในการพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตร การบริหารจัดการศัตรูพืช การพัฒนาการเพาะเลี้ยงและจัดการพันธุ์พืชและงานด้านส่งเสริมวิศวกรรมการเกษตร สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีมีหน้าที่ดำเนินการพัฒนางานส่งเสริมเผยแพร่และการประชาสัมพันธ์โดยเน้นการใช้สื่อในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาบุคลากรและการดำเนินงานของศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนงานในระดับพื้นที่ กองพัฒนาการเกษตรพื้นที่เฉพาะ มีหน้าที่ดูแลและส่งเสริมการเกษตรตามโครงการพระราชดำริและส่งเสริมการเกษตรในเขตพื้นที่ชลประทานและพื้นที่สูงให้มีการพัฒนาและการจัดการทรัพยากรที่เหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่และชุมชน กองวิจัยและพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร มีหน้าที่ดำเนินการศึกษาวิจัยและพัฒนาระบบงานส่งเสริมการเกษตรและร่วมมือกับสถาบันวิชาการต่างๆเพื่อพัฒนางานวิชาการส่งเสริมการเกษตร หน่วยงานที่ทำหน้าที่สนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงานหลักได้แก่ สำนักงานเลขานุการกรม กองการเจ้าหน้าที่กองคลัง กองแผนงาน ศูนย์สารสนเทศ กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร และกลุ่มตรวจสอบภายใน และเพื่อให้การปฏิบัติงานครอบคลุมภารกิจที่มีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์จึงได้มีการจัดตั้งหน่วยงานภายในเพิ่มขึ้นเช่น สำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน กองส่งเสริมวิศวกรรมเกษตรสถาบันสร้างเสริมนวัตกรรมภูมิปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีสำนักงานส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคต่างๆอันได้แก่ สำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 ถึงเขตที่ 6 ที่มีหน้าที่รับผิดชอบงานศึกษาวิจัยและพัฒนาด้านส่งเสริมการเกษตรและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับพื้นที่ติดตามประเมินผลงานส่งเสริมการเกษตรในเขตต่างๆรวมทั้งประสานงานด้านวิชาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและพัฒนาบุคลากรในพื้นที่ซึ่งประกอบด้วย เขตที่ 1 ภาคกลาง จังหวัดชัยนาท เขตที่ 2 ภาคตะวันตก จังหวัดราชบุรี เขตที่ 3 ภาคตะวันออก จังหวัดระยอง เขตที่ 4 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่น เขตที่ 5 ภาคใต้ จังหวัดสงขลา และเขตที่ 6 ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ นอกเหนือจากสำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรทั้ง 6 เขตแล้ว กรมส่งเสริมการเกษตร ยังมีศูนย์ปฏิบัติการอีก 48 ศูนย์ทั่วประเทศ ที่ประกอบด้วย ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรด้านต่างๆ ทำหน้าที่เป็นแหล่งเรียนรู้และฝึกอบรมอาชีพการเกษตร รวมทั้งผลิตปัจจัยการผลิตเพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนเกษตรกร ตลอดจนให้บริการทางการเกษตร และเป็นที่ปรึกษาวิชาการเพื่อพัฒนาอาชีพการเกษตร อันประกอบด้วยศูนย์ต่างๆ ดังนี้ ศูนย์พืชสวน 12 แห่ง ศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยง 10 แห่ง ศูนย์ผึ้ง 5 แห่ง ศูนย์จักรกล 4 แห่ง ศูนย์ยางพารา 1 แห่ง นอกจากนี้ยังมีศูนย์ส่งเสริมเยาวชนเกษตร 1 แห่ง ศูนย์ส่งเสริมเกษตรที่สูง 6 แห่ง และศูนย์บริหารศัตรูพืชอีก 9 แห่ง สำหรับหน่วยงานของกรมส่งเสริมการเกษตรที่จะต้องติดต่อและสัมผัสกับเกษตรกรในพื้นที่อย่างใกล้ชิดคือ สำนักงานเกษตรจังหวัด ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศทั้ง 76 จังหวัด มีหน้าที่รับผิดชอบงานส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร องค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนในแต่ละจังหวัด ทั้งยังทำหน้าที่ประสานการถ่ายทอดความรู้ด้านการผลิต การจัดการผลผลิตพืช ประมง และปศุสัตว์ รวมทั้งสนับสนุนการปฏิบัติงานของสำนักงานเกษตรอำเภอที่มีอยู่ทั่วประเทศถึง 880 อำเภอ สำนักงานเกษตรอำเภอเหล่านี้มีหน้าที่รับผิดชอบการวางแผนและส่งเสริมการผลิตทางการเกษตรในระดับอำเภอ เพื่อการพัฒนาเกษตรกร องค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนในแต่ละอำเภอ ตลอดจนประสานการถ่ายทอดความรู้ด้านการผลิต การจัดการผลผลิตพืช ประมง และปศุสัตว์ รวมทั้งให้บริการและส่งเสริมการเกษตรทุกสาขา จากเป้าหมายในการส่งเสริมและพัฒนาให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน กรมส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินการตามระบบส่งเสริมการเกษตรที่ประกอบด้วย 2 ระบบย่อยคือ ระบบการปฏิบัติงานในพื้นที่ และระบบสนับสนุนการปฏิบัติงาน โดยให้ความสำคัญกับการทำงานแบบมีส่วนร่วม ที่มุ่งเน้นให้เกษตรกรในชุมชนรู้จักคิด วิเคราะห์ และกำหนดแนวทางการพัฒนา รวมถึงสามารถแก้ไขปัญหาในชุมชนได้ด้วยตนเอง โดยมีศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล หรือสบกต.เป็นตัวเชื่อมโยงและกำหนดให้มีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในระดับตำบล ทำหน้าที่เป็นเลขานุการประจำศูนย์ โดยศูนย์นี้จะเป็นนกลไกหลักในการปฏิบัติงานระดับพื้นที่ เป็นศูนย์กลางประสานงานและเชื่อมโยงภาคีต่างๆทั้งภาคราชการและภาคประชาชนในทุกระดับ รวมทั้งเครือข่ายการทำงานในพื้นที่ เช่น อาสาสมัครเกษตร วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเครือข่ายอาชีพต่างๆ เพื่อให้การดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร สามารถต่อยอดและขยายผลสู่เกษตรกรได้อย่างทั่วถึง และเพื่อให้การปฏิบัติงานของกรมส่งเสริมการเกษตร มีเป้าหมายการทำงานที่ชัดเจน มีการปฏิบัติงานที่เชื่อมโยงสอดคล้องกันในทุกระดับ และเป็นแนวทางการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกคน กรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาดังต่อไปนี้ 1. การตอบสนองตามนโยบายสำคัญของรัฐ โดยมุ่งเน้นให้เกิดผลสำเร็จตามนโยบายของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาการเกษตร การแก้ไขปัญหาและให้ความช่วยเหลือเกษตรกรในด้านต่างๆ 2. การขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในภาคการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพ 3. การเสริมสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกร ครอบครัวเกษตรกร องค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และชุมชนเกษตร โดยส่งเสริมให้เกษตรกรได้เรียนรู้พัฒนาเครือข่าย และมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ตอบสนองความต้องการของชุมชน อันนำไปสู่ความเข้มแข็งที่มั่นคงและยั่งยืน รวมทั้งการส่งเสริมการเกษตรตามแนวพระราชดำริ 4. การส่งเสริมการผลิตและจัดการสินค้าเกษตร โดยการส่งเสริมให้เกษตรกรมีขีดความสามารถในการผลิต และบริหารจัดการสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยและได้มาตรฐาน เพื่อเพิ่มปริมาณและมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตร 5. การให้บริการทางการเกษตรและช่วยเหลือเกษตรกร โดยสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการให้เกิดความสะดวก รวดเร็วและทั่วถึง รวมทั้งการดูแลให้ความช่วยเหลือเกษตรกรในสถานการณ์ต่างๆ อย่างทันเหตุการณ์ 6. การพัฒนาองค์กร บุคลากร และกระบวนการทำงาน เพื่อให้กรมส่งเสริมการเกษตรมีขีดความสามารถและมาตรฐานการปฏิบัติงานในระดับสูง มุ่งเน้นการบรรลุเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นสำคัญ โดยมีเกษตรกรเป็นศูนย์กลางในการทำงาน รอยยิ้มที่ฉาบฉายบนใบหน้าบ่งบอกถึงความสุข ความมั่นคงในอาชีพ ชีวิตความเป็นอยู่ และนำมาซึ่งความเข้มแข็งของชุมชน ล้วนแล้วแต่เป็นความภาคภูมิใจที่พวกเราเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรทุกคน ได้มีส่วนร่วมจากการปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจและเต็มกำลังความสามารถ สมดังวิสัยทัศน์ของกรมส่งเสริมการเกษตรที่จะเป็น องค์กรที่มุ่งมั่นในการส่งเสริมและพัฒนาให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน
The agency that has been mainly tasked to promote agricultural occupation and income generation. The agency that has taken care of farmers and helps to solve their problems. And the agency that has a close relationship with Thai farmers, who are the majority of the nation's population. As reflected in our motto, we are everywhere the farmer's true friend. The Department of Agricultural Extension, or DOAE, an agency that is part of a cluster on the promotion and development of farmers and the cooperative system of the Ministry of Agriculture and Cooperatives, was established on the 21st of October 1967 to be directly responsible for agricultural extension work.
The DOAE has worked closely with farmers to fulfill the following missions: to empower farmers, farm families, farmer organizations, and community enterprises so that they can be self-reliant. To increase capacity building of farmers in the areas of production and the management of agricultural products in line with marketing demand. To provide agricultural services in response to arising problems and farmers' needs. And to conduct agricultural extension research and development and work with all stakeholders in an integrated manner. The Department of Agricultural Extension has divided its structure into both central and provincial administration, with total manpower of more than 13,000 civil servants, permanent employees, and state employees. The department's functions and responsibilities are implemented through the roles and duties of its various offices, which are: The Bureau of Farmers Development is in charge of the development of farmer institutions and their networks, farm management, agrotourism, and local wisdom for agriculture. The Bureau of Agricultural Commodities Promotion and Management acts as a focal point and is responsible for drawing up implementation guidelines and work plans on increasing production efficiency of economic crops and agricultural commodities in terms of quality and quantity in order to meet market demand. The Bureau of Agricultural Product Quality Development is in charge of technology transfer and the provision of services on agricultural product quality development, pest management, tissue culture and crop varietal development, as well as work related to agricultural engineering promotion. The Bureau of Technology Transfer Development has been tasked to disseminate and publicize extension work through various media. It is also in charge of human resources development and propels the function of sub-district agricultural technology transfer and service.